โอ้สวยอ่ะ
นี่ตัวเมีย น่าจะลอกคราบ พรุ่งนี้
เออ อุ้ยมันต้องให้ออกซิเจนอย่างนี้เหรอ
ต้องให้ไปเรื่อย
อ่าไม่ให้มันจะตายไหมเปิดไฟ
ก็ไม่ตาย
โอ้สวย นี่ โอ้โหสวยวะ ออกมาเร็วออกมาเร็วตัวนู้นออกมาเร็ว นู้นออกมาเร็วโอ้โห หลบอยู่นู่น
ออกเอก
อืม ต้องให้อาหารอะไรมัน
อาหารกุ้งเขาโดยเฉพาะ
โอ้
โอ้ย
อย่างนี้ต้องประคบประหงมพอ
กลิ่นจะแรงนะ
อืม
อ้าวแล้วทำไมเก้าอี้ไปอยู่บน
มาแล้วลงมาแล้วมาไหมมาไหม
ตัวเก้าอี้
มาไหม
แล้วก็เก้าอี้มันว่างเหรอ
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมันรู้ด้วยแล้วมันกินไงวะ
กลิ่นมันแรง
โอ้
เอากล้ามเล็กก็จะมีกล้ามเล็ก
อ๋อมีกล้ามเล็กอยู่
ใช่
จานออกไปนะ
เป็นมะเร็งอะดิ
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
เป็นสาย
หนูไม่ชอบ
เป็นสายพันธุ์จับดูจับดู
โอ้ ย
อี แล้วมันไม่ปิด
เฮ้ย
จับจับ
แท็บเล็ตก่อนละ
โอ้
จับจับ
ลูก
อะไรอะ
มันใหญ่ๆเหมือนสมองเลยอะ
อยู่ข้างล่าง เออใช่สมองอยู่ข้างนอก นี่ท้องใหญ่นี่คือ
ทำไมเบื่อ
เอาแบบอันมัน
ขี้หรือว่ามันไข่อ๋อ
อ้วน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  ตัวผู้
อ๋อนี่แสดงว่าเข้าไอ้นี่หมดแล้วดิ ยาเอ้ยยาถือ
ก็หากินมากิน ไปไหนอ่ะ อ่ามี
อืม
เคยโดนแล้ว ตกเลยเนี่ยใช่ไหมเพราะว่าคุณปี้มา
เออนั่นแหละตัวเล็กตัวเล็ก แม่ตัวใหญ่นะ
ดูเพศอ่ะ
ตัวเล็กแล้วแบบรอดๆอ่ะ
มันอันนี้มันรอดอยู่แล้วพี่ ดูเพศดูเพศดูเพศ
อันนี้เทส
เอาลังนี้ใส่ไว้ก่อน
ดูเพศดูเพศก่อน
เฮ้ย
จมน้ำเลย
โอ้
ตัวผู้กับตัวเมีย
ตัวผู้หรือตัวเมีย
โอ้ยเมา
อ้าวตาลาย
ไม่เหมา
เดี๋ยวนะ
เห็นว่าล่ะ
ตาลายหรือว่า
ตัวผู้
สายตาสั้นวะ
ตายาว
เออ เอา
ตัวผู้ป่ะ
เมียตัวเมีย ตัวเมียขาว่ายน้ำที่สามเขาจะมี
โอ้โห
ตุ่ม เห็นไหมจะมีจุด
อือหือ
คือตัวนี้ตัวแรกยังอาจจะยังมองเห็นไม่ชัดเจน
อือหืออือหือ
แต่ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ย
อืม
คู่สุดท้ายเนี่ยจะเป็นติ่งออกมา
อ๋อ โอเค แหมเลงอยู่ต้องนาน โอเค
เป็นมะเร็งเลย
นี่ไปละโอ้โหไปนู่นโอ้โหก็เด้งดึงไปนู่นเลย
ขอทางนี้ด้วยมองไม่เห็น
ทางนู้นทางนู้น โอ้โหโอ้โห
อันนี้นี่คือสีบู
อุ้ย
สีบู
โอ้
ชอบ
สีบูอันนี้คือบู
โห อุ้ยอื้อหือสวย
ก็กินเออ เลี้ยงให้มันรู้รู้แล้วรู้รอดไปก่อนแล้วก็ค่อยกิน
อะไรวะ นึกอะไรจะกินแล้วอะไรลูกแก้วเนี่ย
สายไฟดีๆ ผักตัวผู้
เห็นไหม
ตัวผู้
เห็นไหม
อันนี้
นี่คือตัวผู้มันจะเป็นติ่งออกมาอย่างนี้
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหมชัดเจน
อืม อ๋อ
จะเป็นติ่งออกมาอย่างเงี้ย
เหรอแค่เนี้ยนิดเดียวนี่นะ
ใช่ครับ ใช่
รู้สึกไง
เดี๋ยวให้ดูตัวเมีย
เหมือนเยลลี่ไหม หัวมันน่ะเหรอ เลื่อน มันมีสองตัว
พี่หลบตัวเมีย
มันเป็นหนักหัวไงมัน โอ้ย สองตัวเหรอคะ
หูเร็วเหมือนกันนะ
ตัวเร็วครับ
นี่มันออกลูกอะออกลูกใช่ไหม ออกค่ะเนี่ยลูกมันเนี่ยจะออกมาได้เป็นยังไง
ต้องดูก่อนว่ามันไม่ได้ท้องหรือมันสลัดไข่
มันจะมีท้องอยู่ตรงนี้
อันนี้ไข่
อุ้ยไข่
น่ะไข่นะ
โอ้นี่ไงไข่
นั่นน่ะไปดูได้เนี่ย
โอ
ไข่น่ะ
้
ไข่ยังไม่แก่
นี่ไข่ นี่ไข่อ่อน
เหรอ
ครับ
ไข่อ่อนอุ้ย
อืม
เหมือนไข่แดง
ใช่ใช่ใช่
ไข่อ่อนเป็นสีไข่แมงดา
โอ้ย
ไปก่อนไม่สลัดไข่ทิ้งไข่เสีย
เออ
ใช่
โหกัดด้วยเอ้ยไม่ใช่หนีบ
มันจะมีมัน
อืม
ไข่อยู่ในน้ำเดือด
ปล่อยตัวเขาก่อนนะ โอ้ปึ๊บ ไปเลย อืม
นี่แต่ถ้าตัวเมียนี่
อืม
มันจะมีจุดของขาคู่ที่สองนะ
อืม
ขาแม่น้ำคู่ที่สามหนึ่ง
โอ้โห เล็กมาก
นี่
ต้องอื้อหือต้องสังเกต
ครับ จะไม่มีติ่ง
อืม
อันนี้จะเป็นรู
มันกลัวโดนจับ
อืม
เราจะพูดเวลาตัวผู้เขาจะผสมพันธุ์เขาจะ
มั้งเนี่ยมันรู้เต็มเลย
จับเอาก้ามเนี่ยไปคีบ
โอ้ย
ก้าม ตัวเมียล็อกเลย
อ๋อ
โอ้สวยนะ ดูสีฟ้าสวย
เหรอ
ต้องเลี้ยงน้ำดีๆจะเป็นสีอ่ะ
อืม
ขาเขาจะเป็นก้าม
อยากให้มัน
เห็นไหมเนี่ยเขาจะจับ
อื ม
สีบูหายาก
อ๋อ
ราคา
อันนี้ไข่เขาสลัดหมดหรือว่า
หายากราคาดีกว่า
ไข่อ่อนอยู่เพิ่งจะ
จริงๆเหรออ๋อเดี๋ยวมันมีมาอีกใช่ไหม
ฟอร์มขึ้นมา ถ้า
เนี่ยนี่ก็ไข่ค่อย
ไม่แน่ใจอาจจะเต็มแล้วแหละแต่ถ้าแก่พอจะเป็น
เหรอ เหรอ
ยิ่งแก่สีจะเข้มจนดำ
อ๋อ
เหมือนไข่ปลาคาเวียร์ ปลา
เออใช่ อืม
แต่เวลาท้องเขาจะงอเก็บลำตัวนะ
เออนี่เวลาเข้า
ถนอมไข่
เขาถอยหลังเข้านะ
ถูกต้องครับ
ไปหลังเข้าท่อ
อืม
ตัวนี้น่าจะท้องแล้วแหละแต่ว่า
ท้องไหม
ไม่แน่ใจดูก่อน
ฮะน่าจะ
โอ้
ยังอยู่
ถ้าเขาท้องไปกวนเขาจะสลัดไข่ทิ้ง
เหรอ ไม่ต้องจับก็ได้
นี่
โอ้ยอันนี้ยิ่งเยอะกว่าอีก
ใช่อันนี้เริ่มแก่
โอ้โห
อันนี้ไข่แก่แล้วน่ะ
นี่ไทยเริ่มแก่แล้ว
โอ้นี่ให้แก
ใช่ครับเริ่มคืออายุเยอะมากกว่าเมื่อกี้
เริ่มมีตา
เหรอโอ้อันนี้แบบจุ่มไอ้น้ำตาลเข้มเลย
ใช่ อันนี้ประมาณกลางๆถ้าเข้มเขาจะดำเลย
เหรอ อ๋อดำนี่พร้อมจะออกแล้ว
ใช่ครับ
โอ้ นี่เลย
ชอบ
อื้อหือเข้มเลย โอ้
มันอายุเขาเยอะกว่านะ
ต้องปล่อยไปงั้นเขาจะสลัดทิ้ง
ไข่เยอะ
อืม
เราไปกวนเขาเยอะนะเขาจะสลัดทิ้ง
เหรอ
งั้น2 อาทิตย์น่าจะ ตาออก
อืม ดีนะดู
อย่าให้เขาจับลูกตานะชอบ
นี่อย่าง
อ๋อ
นี่ตัวเมียเอ๊ะตัดง่ายนะ
อืม
นีบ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 
หนีบแล้ว
โอ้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 ยหนีบหนีบด้วยอะ
ถามว่าเจ็บไหม
เออ
ก็บอกเลยว่ามาก
<laughs> โอ้ย เออ
ติดแค่ปลายไม่เท่าไหร่ถ้า ไม่เต็มไม่เต็ม
เออ
ใช่ครับไม่เต็ม
โอ้โหเกิดงามก็พอได้อยู่
ใช่ครับ
เออ อืม โอ้ย ตัวโอ้โหสวยจริง
ตัวใหญ่อยู่ฝั่งนี้หมดเลยป้ากลัวโดนจับไม่ใช่
ๆเหรอ อืม
อันนี้มาสัก4 นิ้วกว่า
อืม โอ้ ใหญ่มากอ่ะ คือตัว
ท้าตอนนั้นเหมือนท้องเลยไหมนะ ไม่ท้องมันป่องอย่างนั้นนะ
อันนี้สายพันธุ์สีบูเป็นกุ้งก้ามแดงที่ถามว่า ถ้าเลี้ยงแบบสวยงามเขาจะชอบแบบนี้เพราะมันจะเป็นออกสีบลูเขาเรียก
อืม อุ้ยนี่กล้ามมันเริ่มเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เนี่ย
นี่คือเนี่ยตัวผู้เขาจะชัดเจนตรงเรื่องกล้ามจะแดง
โอ้โห โอ้
เขาเรียก
สีสวยมากเลยสีน้ำเงินแบบโอ้โหสวย
ใช่ครับ อันนี้เขาเรียกบูเรียกบู
อืม
เออเดินเลยหรอก
อืมสีสวยมากเลยอ่ะ
ถ้าแบบบางทีมันจะเขียวๆใช่ไหม
เออ
เมื่อกี้จะเขียวนี่จะบู กล้ามหัก
อืม
ทีเราต้องระวังจับเขาอะเราต้องระวัง
อืม
มันสลัด น่คือตุ่มเพศ
เวลาหีลุด
สมบูรณ์ไหมหนวดเท่ากันไหม
อันนี้ไม่เข้า
อืม
เนี่ยพี่เบิ้มเดินเนี่ยพี่เบิ้ม
อืม
นี่เป็นหนามหมดเลยเนี่ย
เออ
ใช่
อืม
แต่ไม่อันตรายเท่าพวกกุ้งกุลากุ้งกุลาเนี่ย ตรงเนี้ย
อ๋อเขามีเงี้ยงใช่ไหม
โหแหลมได้เลือดเลย
เออใช่ใช่ใช่ โอ้ไปนู่นแล้ว อืม อืม โอ้โหนี่มาอีกแล้ว โอ้โห
อุ้ย ดี กล้ามมันก็งอไอ้ก็อ้าตลอดแบบเหมือนเขาป้องกันตัวไงเขาจะอ้าแบบ
อืม
อะไรเข้าไปก็งับอะไร
ไอ้สีจะออกเขียว
เป็นจับ
ใช่
สีดั้งเดิมสีดั้งเดิมของเขา
เออใช่
งงเนาะ
เมื่อกี้จะเป็นออกบูสีฟ้าม่วง
อืม
ก็บูแต่บูไม่มากนะถ้าบูมาก
หน
กล้ามแดง
วดครบ สวย อันนี้ก็สมบูรณ์หนวดครบหนวดเท่า
อืม
นะ
กันหมด
หนวดจะเท่าหนวดยาวเท่า
อ๋อ
เวลาไปซื้อเขาให้ดูหนวดดูขาดูทุกอย่างว่าเข้า
เลย โอ้แต่ตัวนี้ นี่คือใหญ่ที่สุดใช่ไหม